คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ด Channel ฮือฮาเลขเจ้าแม่นาคีงวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็เป็นที่ฮือฮานะครับจุดธูปกำยานขอเลขจากเจ้าแม่นาคีได้สามตัวตรงเลยนะครับท่านผู้ชมครับ เราไปชมบรรยากาศกันเลยนะครับที่มาที่ไปของเลขครับท่านผู้ชมครับ ที่เกาะเจ้าแม่นาคีหลานรักของพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปทุมมาซึ่งตั้งอยู่กลางฝายท่ามะนาวครอบคลุมพื้นที่สี่ตำบลเลยนะครับท่านผู้ชมครับก็คือตำบลศรีสุโธตำบลบ้านดุงตำบลโนนสูงและตำบลวังทองยังมีนักท่องเที่ยวนะครับเดินทางมากราบไหว้ขอโชคขอพร จากหลานสาวพ่อปู่แม่ย่า อย่างต่อเนื่องนะครับถึงแม้จะลดลงบ้างนะครับเพราะว่าสถานการณ์เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับกำลังแพร่ระบาดอยู่ขณะนี้ สำหรับเกาะเจ้าแม่นาคีหลานรักของพ่อปู่ศรีสุโธซึ่งขณะนี้ช่างกำลังเร่งก่อสร้างสะพานข้ามเกาะใหม่ คาดว่าจะใช้เวลาก่อสร้างไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด วันให้ใช้ทันเสร็จก่อนสงกรานต์นะครับ เพื่อรองรับลูกหลานพ่อปู่แม่ย่าที่จะมากราบไหว้ขอพรจากเจ้าแม่นาคีครับท่านผู้ชมครับ สำหรับเลขเด็ดเจ้าแม่นาคีงวดนี้นะครับผู้ดูแลเกาะได้อธิษฐานจุดธูปกำยานขอโชคขอลาภขอพรนะครับจากเจ้าแม่นาคี ซึ่งปรากฏตัวเลขนะครับจุดไปสองวันครับท่านผู้ชมครับกลับมาดูนะครับก็มีตัวเลขอยู่ที่ธูปกำยานนะครับท่านผู้ชมก็ลองส่องดูนะครับเห็นเลขอะไรกันบ้างนะครับ ได้แก่เลขศูนย์เจ็ดสี่นะครับท่านผู้ชมครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์นะครับได้เลขมาสามตัวตรงๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับศูนย์เจ็ดสี่ท่านผู้ชมก็ใช้เป็นแนวทางได้นะครับในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงในวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จะถึงนี้นะครับ เจ้าแม่นาคีนะครับก็ให้โชคให้ลาภนะครับกับผู้ดูแลเกาะและผู้ที่ได้พบเห็นนะครับกับตัวเลขศูนย์เจ็ดสี่นะครับท่านผู้ชมครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด ท่านนี้แอดก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีชัยทั่วหน้ากันทุกๆคนเลยนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปเจอกันคลิปใหม่ครับรักทุกท่านครับขอบคุณครับ